กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันกับคุณธูปหอมในวันนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นขนม ฝันว่าได้กินขนม ขนมเป็นของทานเล่นที่ไม่ใช่อาหารหลัก โดยส่วนมากนั้น ขนมจะมีรสชาติที่หวานอร่อย ชวนให้ลิ้มลอง ถ้าหากว่าคุณฝันเห็นขนม หรือฝันว่าได้กินขนม ได้ลิ้มลองรสชาติของขนมหวานฉ่ำ คำทำนายฝันนั้นได้กล่าวเอาไว้ว่า ตัวของคุณเองจะได้ลาภปาก หรือไม่อย่างนั้นแล้ว คุณก็จะได้ไปงานเลี้ยง ได้สังสรรค์ การฝันเห็นขนมนั้น จึงนับว่าเป็นความฝันที่ดีครับ เลขมงคลสำหรับเสี่ยงโชค ถ้าหากว่าคุณฝันเห็นขนม ได้แก่ สี่แปด สี่ศูนย์แปด แปดศูนย์สี่